สำหรับวันนี้ผมจะแนะนำให้รู้จักกับ องค์พระขันธกุมารครับมหาเทพแห่งนักรบสวรรค์ ซึ่งองค์นี้ผม ได้มาจากมาเลเซียนะครับบูชามาจากมาเลเซียจากถ้ำศักดิ์สิทธิ์บาตูเคฟนะครับ ก็นั่งรถไฟจากกัวลาลัมเปอร์ไปไม่ไกลมากนะครับ ใกล้ๆก็ นั่ง รถไฟต่อจาก เค แอล Central ไปครับไม่ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วครับ ก็เดินขึ้นบันไดไปด้านบนบนถ้ำบาตูครับเคยทำคลิปเอาไว้แล้วในคลิปท่องเที่ยวนะฮะ ก็จะมี นี่ครับเป็น องค์จำลองแบบนี้ มาให้เราได้ บูชาแล้วก็เป็นที่ระลึกด้วยนะครับมาจากมาเลเซียโดยตรงเลย โดยองค์พระขันธกุมารนะครับเป็นพี่น้องกับพระพิฆเนศนะครับแล้วก็เป็นบุตรของพระศิวะมหาเทพกับ พระแม่อุมานะครับ องค์จริง ก็จะตั้งอยู่ที่ถ้ำบาตูครับบาตูเคฟ ที่มาเลเซียซึ่งผมทำคลิปเอาไว้ที่ช่อง One World Planet หลายคลิปอยู่เหมือนกันฮะพอไปที่นั่น หลายครั้งมาก ห้าครั้งนะฮะไปที่พอไปถึงมาเลเซียเราก็ต้องไปถ้ำบาตูกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดในเรื่องของ จำนวนขั้นบันได แล้วก็ งานบุญในรูปแบบของฮินดูในแต่ละช่วงเดือนนะก็จะมีงานใหญ่อยู่ แล้วก็ ด้านบนถ้ำบาตูนะครับที่ทำ คลิปวิดีโอเอาไว้ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแบบจำลองก็จะมีเขียนรายละเอียดเอาไว้ฮะ หลอดมูลกัน บาตูเคฟกัวลาลัมเปอร์ นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ยังเป็นศาสนสถานที่ สื่อถึง สื่อถึงความเป็นไปของถ้ำบาตูได้ ดีมากๆเลยนะครับ องค์จริงก็มีความสูง เบ้อเร่อเลยฮะต้องไปดูในคลิปที่ผมทำเอาไว้ นี่ครับ ส่วนในตอนหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่าในเรื่องของ องค์พระใหญ่เทียนฐานที่ฮ่องกงด้วยซึ่งก็มีอยู่ตรงมุมนู้น ตั้งอยู่ตรงนู้น สำหรับวันนี้ ใครที่ อยากเรียนรู้ในเรื่องของพระขันธกุมารลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตครับ มีเรื่องราวหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ สำหรับสายมูพวกเรา สวัสดีครับ